อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเครื่องเขียนสนุกๆของมะปรางนะคะ และถ้าใครอยากจะดูไลฟ์สไตล์กินเที่ยวเล่นสไตล์มะปรางก็ไปติดตามได้ในช่องมะปรางน้อยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง maprang noi รีวิวเครื่องเขียนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับมะปรางนะคะ ในช่วง drawing with me นั่นเองค่ะ ซึ่งรอบนี้ก็เป็น อี พี สาม นะคะ จริงๆอะมะปรางอัด อี พี สาม ไปแล้วค่ะ แต่คือ โอ้ my god มาก คือฉันอะนะ ไปลงไว้แล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันลงเอาไว้แล้วในคอม แล้วสุดท้ายคือมันไม่มีในคอม แล้วฉันก็ไปกดลบคลิปไปแล้ว แล้วมันก็เลยแบบ <laughs> แล้วก็เลยไม่มีคลิปลงในเดือนที่แล้วนะคะ ทุกคน เออ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าคือแบบว่าหลังจากที่แบบรู้ตัวใช่ไหมว่าเราแบบว่ากดลบแล้วก็ไม่ได้กดอัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็คือ เราก็งานเข้าแบบเยอะมากเวอร์นะคะ เราก็เลยแบบว่าต้องยกยอดมาเดือนนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คืออัดเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็คือเช็คคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะได้ดูกันนั่นเองเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าในธีมของครั้งนี้เราจะวาดเป็นอะไรนะคะ ไปดูกันเลย และนี่นะคะก็คือเป็นสิ่งที่เราวาดไปแล้วแล้วเราลืมอัดนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าสไตล์แบบว่าดอกไม้ปุ๊กปิ๊กเป็น floral นะคะ ทุกคนนี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูต้นแบบที่เราได้ทำการแบบ วาดนะ เออ ก็คือเราก็เข้าไปใน Pinterest นะคะทุกคน แล้วก็กดค้นหาคำว่า floral doodles นะคะ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการเลยคราวที่แล้วนะคะ เราเลือกรูปนี้มานี่ ก็มีความใกล้เคียงกันอยู่เด้อเห็นไหมเออ รอบนี้เราก็เลยแบบว่าอะ ทำเพิ่มให้ดูละกัน เสียใจมากที่ฉันแบบไปกดลบคลิปไป oh no เอารูปที่มันคล้ายๆอันนี้ละกัน ก็เข้ามาในรูปนี้นะคะ แล้วเราก็ไปดูข้างล่างมันจะเป็นรูปที่ใกล้เคียงอ่ะเอาเป็นรูปนี้ละกันเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวาดกันเลยดีกว่านะคะ งั้นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ รอบนี้นะคะเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็น Touch นะคะ เป็นตัวของ Pentel Touch นั่นเอง ซึ่งหัวของเขาก็จะเป็นหัวแบบนี้เอาไว้เขียนแบบว่าหัวข้อนั่นเองนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็น Unipin ศูนย์จุดสอง นะคะ รู้สึกว่าจับถนัดมือสุดแล้วนะคะ แท่งเดียวจบนะจ๊ะ และก็สิ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือการร่างภาพก็คือการใช้ดินสอนั่นเอง ถนัดแท่งไหนก็ใช้แท่งนั้นในการร่างเลยนะคะ จะดีที่สุดแล้วก็ยางลบนั่นเองค่ะ มา เราจะเริ่มวาดอ่าร่างภาพกันก่อนเลยเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Draw with me อี พี สาม ของมะปรางค่ะ อารอบนี้ก็มาในธีมแบบว่าต้นไม้ใบหญ้าอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนอ่าออกมาก็มีความแบบวาดง่ายมาก แล้วก็แบบดูดีมากนะคะทุกคนโอเค ก็ถ้าใครชอบช่วงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มะปรางด้วยนะคะ หรือว่าเดือนต่อไปอยากให้ปางวาดรูปอะไรก็มาคอมเมนต์บอกได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เลทมาประมาณครึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวก็เดือนนี้ก็จะมี Draw with me สองรอบนั่นเองนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามชม อี พี สี่ กันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดกระดิ่งนั่นเองนะคะ จะได้แจ้งเตือนทุกๆการลงคลิปของมะปรางเลยเนาะโอเคค่ะมะปรางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย